titaree xiaowang789 สวัสดีค่ะ เซียวจ้านจะเข้าร่วมงานมิลานแฟชั่นวีคในเดือนกันยายน และแผนการอัปเกรดความร่วมมือของแบรนด์ ได้ก่อให้เกิดการพูดคุยกันอย่างดุเดือด มังกรหยกของเซียวจ้าน ได้ออกฉายแล้วทาง Prime Video ในเม็กซิโก แถมยังพากย์ภาษาสเปนได้อย่างน่าประหลาดใจ ซึ่งให้ความรู้สึกแปลกใหม่สุดๆ และตั้งตารอฟังปีเตอร์แพนจากเม็กซิโก มาแบ่งปันความคิดเห็นอีกครั้ง ตัวอย่างหนังบอกไว้ชัดเจนว่า นี่เป็นหนังเรื่องที่สองของเซียวจ้าน และเซียวจ้านก็โด่งดังมากในเม็กซิโก มังกรหยกฉายแล้วในหลายประเทศและภูมิภาค บน Prime Video แพลตฟอร์มบริการวิดีโอสตรีมมิ่งของ Amazon ที่ครอบคลุมกว่า 200 ประเทศและภูมิภาค และรองรับซับไตเติลมากกว่า 30 ภาษา ตำนานจั้งไห่ขึ้นอันดับหนึ่งของแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งเกาหลี เว็บ VE ด้วยคะแนน IMDb 9.5 คะแนน และยังติดอันดับสูงสุด 52 วันติดต่อกัน บนดิสนีย์แลนด์ไต้หวัน นี่คือมาตรฐานของละครดัง ปัจจุบันตำนานจั้งไห่จากข้อมูล 5 แผนภูมินี้ แสดงให้เห็นว่ายอดผู้ชมแบบ long tail ของตำนานจั้งไห่เพิ่มขึ้นกว่า 300 ล้านคนใน 57 วัน เฉลี่ยเพิ่มขึ้น 132,800 คนต่อวัน ทำให้เป็นยอดผู้ชมแบบ long tail ที่ทำรายได้สูงสุดของปี ซีรีส์ 40 ตอน มียอดผู้ชมเฉลี่ย 6.15 ล้านครั้ง ใน 37 วัน เพิ่มขึ้น 246 ล้านครั้งใน 40 ตอน 6.69 ล้านครั้งใน 44 วัน เพิ่มขึ้น 267.6 ล้านครั้งใน 40 ตอน และ 7.57 ล้านครั้งใน 57 วัน เพิ่มขึ้น 302.8 ล้านครั้งใน 40 ตอน เป็นข้อมูลณวันที่ 20 สิงหาคม ยอดผู้ชมอินเหอ สะสมล่าสุด 2.051 พันล้านครั้ง ยอดผู้ชมเฉลี่ยต่อตอนของอุ่นเหอ 51.27 ล้านครั้ง ครองอันดับหนึ่งบนโยคู และอันดับ 5 ในทุกแพลตฟอร์มของปี ตำนานจั้งไห่ไต่ขึ้นอันดับที่ 6 ในการจัดอันดับออนไลน์ของอุ่นเหอ และครองอันดับหนึ่งของการจัดอันดับประจำปีของอุ่นเหอ ยอดผู้ชมบนเหมาเหยียน 2.185 พันล้านคน เฉลี่ย 54.63 ล้านคนต่อตอน มีผู้ชมใหม่ 53.2514 ล้านคน น้อยกว่าสถิติสูงสุดตลอดกาลเพียง 390,000 คน ยอดผู้ชมเพิ่มเติม 11.121 ล้านคน และสปายอิงมีผู้ชม 1 ล้านคน ตำนานจ้างไห่กวาดชาร์ตไปเรียบร้อยแล้ว โดยมีเรตติ้งโต้ปาน 516,682 ขึ้นอันดับหนึ่งของชาร์ตโต้ปาน วีลิสของตำนานจ้างไห่ ทะลุเกิน 85 มากกว่า 17 ครั้ง และเคยสูงสุดมากกว่า 90 ครั้งหนึ่ง ผลงานของเสี่ยวจ้านสองเรื่องได้คะแนนสูงเกิน 3.0 ใน Data Win วีลิงของตำนานจั้งไห่กำลังมาแรง โดยยังคงติดอันดับ 10 หลังจากผ่านไป 97 วัน เพิ่งหล่นจากชาร์ตในวันที่ 21 สิงหาคม ไปอยู่ในอันดับที่ 8 แต่กลับขึ้นมาอยู่ในอันดับที่ 7 ทันที ในวันที่ 22 สิงหาคม มีเพียงตำนานจั้งไห่เท่านั้น ที่ได้รับความนิยมอย่างล้นหลามเช่นนี้ ตำนานจั้งไห่ของเสี่ยวจ้าน ไม่ใช่แค่ละครฮิตในช่วงสั้นๆ แต่ยังเป็นผลงานชิ้นเอกที่ยังคงตราตรึงใจแก่ผู้ชม และยืนหยัดอยู่ได้อย่างยาวนาน วิดีโอของช่อง CCTV 1 ได้เผยแพร่สถานีเพลงฤดูร้อนของช่อง CCTV เพลย์ลิสต์ยามบ่าย นำเสนอเพลงของเสี่ยวจ้าน นักแสดงผู้รับบทหวานซึ้ง ขยันขันแข็ง และแฝงไปด้วยเล่ห์เหลี่ยมทางการเมือง ในตำนานจั้งไห่ กลับมารับบทบาทนักร้องอีกครั้ง ในเพลง Bamboo and Rock เวอร์ชัน CCTV ผลงานที่กำลังจะมาถึงของเสี่ยวจ้าน เรื่อง Spying ซึ่งผลิตโดยนุ่นซันชาย ร่วมแสดงโดยเสี่ยวจ้านและโจอีถง ขณะนี้อยู่ในขั้นตอนการเตรียมการผลิตสำหรับการออกอากาศพิเศษ ทางแพลตฟอร์มของโยคู ละครเรื่องใหม่เรื่อง Small Town Prescription มีข่าวลือว่าการถ่ายทำจะเริ่มขึ้นในเดือนตุลาคม ผู้กำกับคือคุณจางเสี่ยวโป ผลงานตัวแทนจากเรื่อง Nothing But Dirty และเขาได้วางแผนที่จะเข้าร่วมงานกับหนีต้าหง มีข่าวลือเกี่ยวกับบทบาทของเสี่ยวจ้านใน Small Town Prescription แพร่สะพัดทางออนไลน์ ปรากฏว่าผู้กำกับจางเสี่ยวปอ มีภูมิหลังที่ยอดเยี่ยม ผลงานละครดังของเขาอย่าง Nothing But Dirty Mr. Good และ A Little Willingness ได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัล Magnolia Award ครั้งที่ 23 และ 27 รางวัลเฟยเทียนอวอร์ดครั้งที่ 33 และ 34 รางวัล Golden Eagle Award ครั้งที่ 31 และผลงานละครที่ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีอีกมากมาย หากพวกเขาทั้งสองได้ร่วมงานกัน จะได้รับการตอบรับและโด่งดังไปทั่วโลกอย่างแน่นอน จากรายละเอียดของตัวละครและบรรยากาศในกองถ่ายที่ผ่านมา ละครเรื่องนี้ดูเหมือนว่าจะใช้แนวทางแบบพระเอกระดับดับเบิลเออย่างชัดเจน เสี่ยวจ้านรับบทเป็นเหรินเส้าไป ชายหนุ่มเจ้าสำราญ แต่ลึกๆแล้วกลับเป็นสายลับที่เชี่ยวชาญด้านสายลับ ส่วนโจอี้ถงรับบทเป็นหลานโยอิน หัวหน้าทีมข่าวกรองหญิง ซึ่งดูเหมือนจะไม่ใช่คนยอมแพ้ง่ายๆ ทั้งคู่เป็นทั้งคู่รักและคู่ต่อสู้ ทำให้ความสัมพันธ์ของทั้งคู่ดูน่าประทับใจอย่างเหลือเชื่อ แต่อย่างไรก็ตาม น่าแปลกที่ภาพถ่ายของทั้งคู่ที่ถ่ายด้วยกันนอกซีรีส์กลับมีน้อยอย่างน่าประหลาดใจ ชาวเน็ตที่เฝ้าติดตาม สังเกตเห็นว่าตั้งแต่เริ่มถ่ายทำ การรั่วไหลของหลานโย่วอินเกิดขึ้นอย่างกระจัดกระจาย และถึงแม้ว่าเซียวจ้านจะมีบทบาทมากขึ้น แต่เขากลับดูค่อนข้างสุขุม แนวทางแบบลึกลับนี้ ดูเหมือนจะทำให้ทุกคนสนใจ ที่น่าจับตามองยิ่งกว่านั้นก็คือ ทีมงานเบื้องหลังของสปายอิง ผู้กำกับและผู้เขียนบท เคยร่วมงานกันในละครสายลับคุณภาพสูงมาแล้วหลายเรื่อง ซึ่งได้รับการยกย่องเป็นพิเศษ ในด้านการถ่ายทอดตัวละคร และโครงเรื่องอย่างพิถีพิถัน การจับคู่ระหว่างเซียวจ้านและโจวอี้ถง เป็นการผสมผสานระหว่างความนิยม และความสามารถที่โดดเด่น ยกระดับความคาดหวัง ในทุกรายละเอียดของการผลิตขั้นสุดท้าย เห็นได้ชัดว่าผู้ชมต่างก็ตื่นเต้นกับอนาคตของละครเรื่องนี้มากขึ้นเรื่อยๆ แม้กระทั่งเริ่มคาดเดาทิศทางของละครจากข่าวต่างๆ และรายงานของปาปารัสซี ละครเรื่องนี้เป็นเพราะความนิยมของเซียวจ้าน หรือเป็นเพียงฉากที่น่าดึงดูดใจ โดยเนื้อแท้ของละคร แม้ท่ามกลางความนิยมอันล้นหลาม เซียวจ้านก็ยังคงรักษาภาพลักษณ์มืออาชีพ ด้วยความจริงใจและความทุ่มเทอย่างต่อเนื่อง ซึ่งนำมาซึ่งความสนใจอย่างไม่คาดคิด ให้กับละคร และแม้ว่าจะมีข้อถกเถียงอยู่ตลอดเวลา แต่กิริยาท่าทางและการแสดงของโจวอี้ถง ก็ยังคงน่าประทับใจอยู่มาก การถ่ายทำของละครเรื่องนี้เพิ่งเริ่มต้นได้เพียงไม่กี่เดือน โดยได้เริ่มถ่ายทำในวันที่ 25 พฤษภาคม และถ่ายทำมา 3 เดือนแล้ว และรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ จากทีมผู้สร้างก็กลายเป็นกระแสไวรัลไปแล้ว ไม่ว่าจะเป็นชานมของเสี่ยวจ้านที่กำลังเป็นกระแสไวรัล หรือความเชื่อมโยงอย่างแนบเนียน ระหว่างตัวละครและเรื่องราวในภาพ จากปาปารัสซี หลายคนได้เห็นนักแสดงในทีมงานเลี้ยงชานมไข่มุกให้ใครสักคน การที่เสี่ยวจ้านเลี้ยงชานมบ่อยๆ ให้กับทีมงานของสปายอิง ติดอยู่ในรายชื่อการค้นหายอดนิยมหลายครั้ง และกลายเป็นธรรมเนียมที่น่าสนใจ ระหว่างการถ่ายทำที่ยุ่งวุ่นวาย ความอบอุ่นของเสี่ยวจ้านสะท้อนออกมาในรายละเอียดต่างๆ และศักยภาพของละครที่จะประสบความสำเร็จก็ปรากฏให้เห็นได้อย่างชัดเจนแล้ว และในวันนี้พี่ปันก็ต้องขอขอบคุณมากๆ นะคะ สำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณมากค่ะ